รวมตัวของภาคเอกชน ในจังหวัดขอนแก่นกลายเป็นขอนแก่นโมเดล
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ที่โรงแรมอวานีขอนแก่น กลุ่มอีสานบิซ สื่อมวลชนในภาคอีสานได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ 13 ปี โดยการจัดนิทรรศการการออกร้าน สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน เทคโนโลยีและนวัตกรรม และมีการจัดสัมมนา 13 ปีอีสานบิซสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อพลังสมาร์ทซิตี้และเศรษฐกิจอีสาน ในงานนี้ยังได้เชิญนายชวรงค์ ลิมปัทมปาณีประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติมาร่วมเป็นเกียรติ
ของภาค ในจังหวัดขอนแก่น กลายเป็นขอนแก่นโมเดล
และดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า รัฐบาลได้ให้ความสำคัญเลือกจังหวัดขอนแก่น เป็นเมืองสมาร์ทซิตี้ ไมซ์ซิตี้ และขอนแก่นยังเป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาล หรือ Medical Hub ในภาคอีสาน เนื่องจากเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่สามารถผลิตบุคลากรทางการแพทย์ รองรับการให้บริการด้านสาธารณสุข และมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ซึ่งมีความเชี่ยวชาญระบบโลจิสติก โดยเฉพาะระบบราง
ทีนี้ในการนำเสนอความคิด
การขับเคลื่อนเมืองขอนแก่นนอกจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชนแล้ว สื่อมวลชนยังมีบทบาทสำคัญ ในการสร้างการรับรู้นโยบายของรัฐสู่ภาคประชาชนอีกด้วย